เดี๋ยวนี้อ่ำไม่ลงอ่ำลงจะฮากว่านี้
ใส่แว่นยังเข้าตาเลยเมื่อกี้นี่
พอถอดแว่นมาเนี่ย ยิ่งกว่าลินจี้
พีทลงมาไปไหนก็ไม่รู้ไม่เจอเลย
ไม่ลงมั้งรุ่นนี้
เห็นเขาบอกลงไอ้นั่นนะ มาด้าสอง
สองนะ
สงสัยคันที่เสียไปแล้วนะ สีแดงที่เสียไปแล้ว
ไประดับนี้เลยนะชาติ
ครับ ครับ
ที่หายว่าเลย
เป็นไร
เหลือเธอดีไหม เราปล่อยพุทธมันแข่งเนาะ
เตี้ยซ้ายเตี้ยซ้าย ไม่ต้องสวิงเตี้ยซ้าย มองรถด้วยนะ เอาละขึ้นแล้วมึงเบียดเบียดเบียด
ตีคู่มาเลย
เบียด
ไฟท้ายห้อยด้านซ้าย ด้าน หน้าซ้ายของไทยภูมินั้นเป็นเกลียวยางเข้า
<laughs>
หมายเลข 912 นะฮะ ใช่ครับผม ไปท้ายมังกรไฟ